ซื้อขายที่ดินนะครับ1แปลงต้องดูอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เตรียมจดนะเวลาซื้อขายที่ดิน1แปลงเนี่ยต้องดูอะไรบ้าง1นะครับก็คือขนาดรูปที่ดินรูปร่างหน้ากว้างความลึกนะครับว่ากี่เมตรนะครับ ผังสีนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับผังสีสามารถไปดูในเว็บ BOL ได้ด้วยนะครับตรงนี้ทำเลที่ตั้งนะครับซอยถนนตำบลอำเภอตรงนี้เราก็ต้องทราบนะครับ สิทธิ์ทางเข้าออกนะครับสภาพถนนทางเข้าออก ความกว้างของถนนตรงนี้เราก็ต้อง รู้นะครับสิทธิ์ทางเข้าออกว่าที่แปลงนั้นนะครับไม่ใช่ที่ตาบอดนะครับ อันหนึ่งสาธารณูปโภคนะครับและก็สาธารณูปการนะครับตรงนี้เราก็ต้องรู้นะครับพวกน้ำพวกท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้นะครับ กฎหมายผังเมืองผังสีนะครับเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่เรามอง หากลุ่มผู้ซื้อนะครับที่จะซื้อที่ดินนะครับแน่นอนเขาซื้อที่ดินเนี่ยมันจะต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างดังนั้นในการที่เขาสร้างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางครั้งอาจจะสร้างไม่ได้ด้วยในพื้นที่ตรงนั้นเช่นโรงงานหรืออุตสาหกรรมใหญ่อะไรประมาณนี้ดังนั้นเราต้องดูกฎหมายผังสีด้วยนะครับกฎหมายควบคุมอาคารตรงนี้ด้วยการสร้างอาคารสร้างบริเวณนั้นสร้างไม่เกินกี่ชั้นตรงนี้ก็ต้องรู้ไว้นะครับกฎหมายอาคารชุดนะครับแล้วก็กฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็กฎหมายที่ดินและก็เอกสารสิทธิ์ตรงนี้อันนี้เราก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับกฎหมายการเวียนคืนนะครับมีไหมอย่างเช่นในเมืองอย่างเงี้ยก็จะมีกฎหมายการเวียนคืนอยู่ในที่ดินที่เป็นสัดส่วนของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินนะครับ พวกนี้นะครับเป็นต้นนะครับเนี่ยนี่คือคำถามที่ มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าขายที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็น1แปลงหรือเป็น1ไร่หรือขนาดเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราควรเช็คอะไรบ้างอันนี้คือคร่าวๆนะครับประมาณนี้ถ้าใครจดทันก็ สรุปนะครับสรุปพิมพ์ออกมาก็ได้นะครับสรุปพิมพ์ออกมาก็ได้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นก็คือขนาดที่ดินนะครับหน้ากว้างความลึกนะครับรูปร่างของที่ดินเนี่ยเป็นแบบไหนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นคางหมูเป็น ในบรรดาที่ดินทั้งหมดนะครับผมเจอเกือบจะทุกรูปแบบละเกือบจะทุกรูปทรงละยังไม่เคยเจอทรงกลมอย่างเดียวนะครับยังไม่เคยเจอทรงกลมอย่างเดียวดังนั้นนะที่ดินก็จะมี ผืนผ้า ด้านไม่เท่าก็ยังเคยเจอนะครับด้านไม่เท่าก็คือแปลกๆนะครับก็คือเป็นที่ที่แบ่งออกมาด้านไม่เท่า นะครับ อีกอันนึงก็คือทำเลที่ตั้งซอยนะครับผังสีนะครับสิทธิในการเข้าออกนะสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะครับกฎหมายผังเมืองกฎหมายควบคุมกฎหมายอาคารชุดอาคารกฎหมายสิ่งแวดล้อมเอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินแล้วก็กฎหมายการเวียนคืนกฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินประมาณนี้ที่เราอาจจะต้อง เพิ่มความรู้นะครับเพิ่มความรู้หรือต้องรู้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ที่ดินนะครับ มันเป็นทรัพย์สินเพื่อการลงทุนนะครับทรัพย์สินเพื่อการลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ 20% เนี่ยคือเวลาที่เราขายได้จาก 100% เพราะมันจะมี 20 กับ 80% นะครับ 80% คืออาคาร เกี่ยวกับบ้านเพื่ออยู่อาศัยที่เราจะขายได้ง่ายนะครับขายออกรับมาขายออกรับมาขายออกเนี่ยเดือนนึงก็ประมาณ2-3 เคสต่อหลังอย่างน้อยอย่างเงี้ยครับ ส่วน 20% เนี่ยก็คือตรงนี้แหละนะครับขายที่ดินเพราะที่ดินเป็นทรัพย์สินเพื่อการลงทุนดังนั้นการลงทุนเนี่ยมันก็จะต้องมองกันในระยะยาวนะครับก็คือปกติแล้วที่ดินเนี่ยการหนีธุรกิจเฉพาะ เนี่ยหรือ การไม่โดน ธุรกิจเฉพาะเนี่ยบนพื้นที่ นั้นนะครับเพื่อให้ได้เงินในระหว่างนั้นกลับเข้ามาดังนั้นอย่างนี้เนี่ยจะเอาไปสร้างอะไรหรืออาจจะต้องเริ่มศึกษาสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ มาคำถามถัดไปเลยนะครับว่ามีใครถามคำถามมาบ้างนะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ได้เจอคำถามคำถามหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะ ถามว่า มีลูกค้าคนหนึ่งครับต้องการขายที่ดินและที่ดินนั้นเป็นราคาที่ขายต่ำกว่าราคาตลาด เราจะทำยังไงดีนะครับเพื่อที่จะบวกราคาเข้าไปแล้วก็ทำให้มันขายได้ดีไหมนะครับคำถามก็ออกมาเป็นแนวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เป็น2วิธีแล้วกันนะครับนี่ก็คือวิธีที่1นะครับ จะเป็นวิธีที่ง่ายๆก่อนก็คือเราจะขายตามราคาที่เราได้มานะครับเราเรียกว่าขายตาม ราคา ขายตามราคาที่เราได้มานะครับเหตุผลเพราะว่าการที่เราเอา ทรัพย์สินของที่เราได้มาเนี่ยจากการแต่งตั้งนายหน้าเนี่ยครับแล้วเอามาบวกราคาในการขายเนี่ยแน่นอนครับในการบวกราคาในการขายเนี่ยเราถ้าขายได้นะเราจะได้ค่าคอมมากกว่าปกติจาก 3% แต่อย่าลืมว่าอันไหนขายได้มากกว่ากันระหว่างการขายที่ดินสมมติว่าที่ดินผืนนั้นนะครับ1ไร่1ล้านบาท ซึ่งมันต่ำกว่าราคาตลาดมากๆเลยกับบวกเข้าไปอีก 300,000 ซึ่งมันก็ยังต่ำกว่าราคาตลาดอีกแต่ในขณะที่บวกไป 300,000 ระหว่าง อันที่เป็น1.3 ล้านกับ1ล้านอันไหนมีโอกาสขายได้ไวมากกว่ากันเห็นไหมดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับยิ่งราคาต่ำแค่ไหนยิ่งมีโอกาสขายได้ไวเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยครับการที่เราขายได้ไวเนี่ยครับ มันมีเหตุผลนะว่าทำไมผู้ขายจึงตัดสินใจขายในราคาที่ถูกนะครับ1เขาอาจจะต้องรีบใช้เงิน2เขาอาจจะต้องจัดการ ที่เรียกว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้เงินมาไวที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ขายรอคอยหรือเฝ้ารอนะครับก็คือลูกค้าผู้ซื้อที่มาทำการซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ย บางครั้งนะครับที่นายหน้าบางคนเนี่ยครับเอาไปบวกราคาเพิ่มทำให้เกิดการขายล่าช้ากว่าปกตินะครับดังนั้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งคือใช้การคุยกับลูกค้าโดยตรงๆเลยนะครับว่าเอ้ยที่ดินของพี่เนี่ยครับถ้าเราขายได้มูลค่ามากกว่าปกตินะครับหรือมากกว่าที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยเขาเนี่ย จะ จ่ายค่าส่วนที่เกินมาเนี่ยเราขอได้ไหมนะครับเราสามารถสื่อสารอย่างนี้ได้เลยนะครับก็คือเราขอได้ไหมเพราะมีหลายๆเคสนะครับที่นายหน้าบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้เลยนั่นก็คือถ้าผมเนี่ยครับขายที่ของพี่นะครับได้มากกว่า ที่พี่ตั้งใจไว้เนี่ยครับเราขอส่วนต่างกันได้ไหมนะครับหลายๆคนก็ได้มาหลายๆคนก็บอกคนละครึ่งนะครับก็คือขอพี่ขอครึ่งนึงจากที่น้องขายได้ จากราคาที่เป็น1 ล้านที่เขาตั้งใจขายไว้สมมติว่านายหน้ามี power ในการขายได้1,500,000นะครับพี่เขาก็ขอส่วนต่างไอ้ 250,000 ตรงนั้นจากส่วนเกินที่มา 500,000 นะครับตรงนั้นส่วนนี้นะครับข้อดีเกิดอะไรขึ้นนะครับระหว่าง2วิธีนี้วิธีที่1นะครับนั่นก็คือการที่ขายตามราคาเนี่ยครับมันจะได้ขายได้ไวนะครับเผื่อผู้ขายบางครั้งเนี่ยเขาติดอยู่ที่ว่าต้องรีบใช้เงินด่วนนะครับเขาจึงประกาศขายต่ำกว่าราคา นะครับเขาเลยถ้าเราไปบวกราคาเนี่ยจะทำให้ขายได้ช้าส่วนอันที่2นะครับนั่นก็คือ ถ้า นะครับ เขา ขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดและเราเนี่ยครับสื่อสารกับเขาว่าเราจะขอส่วนต่างที่มันเกิดการทำให้ราคามันขายได้นะครับก็คือขอส่วนต่างถ้าเกิดว่ามันขายได้แพงมากกว่านั้นนะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าผู้ขายเนี่ยครับเขาไม่รีบร้อนเนี่ยครับเขาก็จะโอเคในสิ่งนั้นแต่ถ้าเขารีบร้อนมากๆเนี่ย เราจะได้รู้ว่าความต้องการขายของเขามากน้อยเพียงใดนะครับตรงนี้ไปเลือกเอานะครับมี2วิธีใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ1วิธีขายตามราคาที่ได้มา2สื่อสารและบวกราคาเข้าไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะครับว่าคุณจะทำแบบไหนนะครับมันสามารถทำได้หมดเลยครับแต่ส่วนใหญ่นะครับนายหน้าที่อยู่ในท้องตลาดที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีว่ารับงานมาบวกราคาเข้าไปแล้วก็ขายซึ่งไม่เคย ทราบถึงค่าโอนค่าคอมราคาเปรียบเทียบนะครับพวกนี้ทำให้เขาเกิดการผิดพลาดในการตั้งราคาขายนะครับเพราะไม่ใช่ว่าทุกทรัพย์นะครับจะตั้งราคาขายแล้วก็บวกกลับเข้าไปนะครับแล้วทำให้ขาย ได้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยต่อให้เป็นคนที่เก่งนะครับหรือคนที่ทำงานนายหน้ามาระยะเวลานานๆเนี่ยครับก็น้อยชิ้นนักที่เขาจะบวกเข้าไปนะครับเหตุผลเพราะว่าการที่บวกเข้าไปนะครับกับการที่ขายในราคาเดิมเนี่ยครับยังไงขายในราคาต่ำที่สุดก็คือ ราคาที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับตรงนี้